รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล
สวัสดีครับ เจ้าสัวหัวดิจิตอล
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
พี่กุ้งคงมือถือครับ
นี่คือรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ อัปเกรดตัวเองขึ้นสู่ความเป็นดิจิทัลนะครับ เพื่อให้ทำงานบนโลกออนไลน์ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้
ครับผม
งานการของคุณมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล และก็สามารถทนต่อความเปลี่ยนแปลงในสภาพปัจจุบันได้ โอ้โห
นี่ไง
ยังกระสีแบบว่าสีทนได้
สีทนได้ ซึ่งจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิตอลนี้ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบ
ฮะ
กว้างด้วยนะ
มุมกว้างมาก
กับคนหลากหลายอาชีพ
ใช่ บางคนนะเคยคิดว่าตัวเองทำงานอยู่ในละแวกบ้านของตัวเอง
นะครับ ครับ
แล้วคิดว่าสิ่งเหล่านี้คงไม่มากระทบถึงชีวิตเขาหรอกเขาคงใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆไปได้
อืม
เชื่อไหมครับ พอถึงวันที่มันมาแล้วเนี่ยปรับตัวไม่ทัน
ครับ คือเจอเศรษฐกิจแล้วธุรกิจรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเข้ามาทดแทนแม้กระทั่ง
ฮะ
ร้านขายของแบบปกติทุกวันนี้ยังโดนออนไลน์
ครับ
นะช้อปปิ้งออนไลน์เข้ามานะ
มันเหมือนกับว่าคลื่นลูกใหม่สิ่งใหม่ๆความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ย
ครับ นะฮะ
มันจะมาทับสิ่งเก่าๆอยู่เสมอ
เสมอเลย
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
นะฮะ
<coughs> ฮะ
ทุกอาชีพเป็นหมดครับวันนี้อาชีพที่เราจะพูดถึงก็คือนักแต่งเพลงโอ้โห
โอ้โห นะ
เป็นอาชีพเก่าแก่ของโลกเลย
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็
นะฮะ
ไม่ได้ง่ายเพราะเดี๋ยวนี้เพลงไม่ได้ออกมาเยอะด้วยนะสมัยนี้เนี่ย
ฮะ เอาสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับฮะ
อาชีพแต่งเพลงเนี่ยคล้ายๆกับวงการภาพยนตร์เลยนะคือเป็นอาชีพที่น้อยคนจะทำได้
อ่า ต้องแบบว่ามีแบบความสามารถในการที่จะ
นี่ ฮะ
ปั้นคำเขียนคำอย่างสวยงามสร้างเรื่องราวของเพลงออกให้มันแบบนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
มีเนื้อหากินใจ
คนนี้ก็เป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันอันนี้เป็นรุ่นน้องผมเองนะฮะคนนี้
ครับ ครับผมฮะ
นะชื่อคุณเจษฎาหันช่อนี่
อ๋อ คุณเจตหรือเจตใช่ไหมฮะคุณเจษฎาคือเจต
ฮะคุณเจษฎาหันช่อเมื่อก่อนดังมากเป็นมือนักแต่งเพลงมือหนึ่งของ
อืม ครับ
RS Promotion
ของค่ายเฮียฮอเลย
ใช่ครับนะฮะผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ
นะฮะ อืม ครับ
หัวใจกระดาษ
หัวใจกระดาษนี่ต้องสมัยนั้น
อูธนทร
โอ้โหดังมากนะฮะ
นี่ฮะ
ครับผม
เพลงนี้เพลงเดียวนะครับทำให้เจษฎาเนี่ยมีฐานะดีจนถึงทุกวันนี้
ครับ เพลงเดียวยังดังขนาดนี้ร่ำรวยมาเลยตอนนั้น
ฮะ เราเชื่อไหมครับเพลงทุกวันนี้รายได้ที่เขาได้อะยังได้จากเพลงนี้อยู่เลย
ครับ ครับ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อนะฮะ
สุดยอดมากเลยนะ ทีนี้ในยุคนี้ครับพี่หลามนักแต่งเพลงนี่ทุกวันนี้ยากกว่าเดิมไหม
ครับ ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก
ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก
สมัยก่อนใครจะเข้าแกรมมี่ใครจะเข้า RS ใครจะเป็นนักแต่งเพลงเบอร์ต้นๆของเมืองไทย
โอ้โห ต้องทำอะไรนะ demo
ไม่ โอ้โห
ส่ง demo
ยากมากครับ
ยากมาก
ยากมากเราส่งตัวอย่างเพลงแค่ไหนก็ช่างนะครับถ้าเราไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนที่มีอยู่นะครับ
ฮะ <coughs> นะ
ยากมากสังเกตดิในตลับเทปของสมัยก่อนเนี่ยต้องพูดด้วยเทป
ครับ ตลับเทปนะ
เด็กเด็กทุกคนเกิดทันไหมตลับเทป
ยุคนั้นนะคาสเซ็ตนั่นเอง
ในหน้าปกตลับเทปเนี่ยมันจะมีเขียนว่าเพลงนี้ถูกแต่งเนื้อร้องทำนองโดยใคร
ในใบอาจจะมีบอก นะเนื้อทำนองเนื้อร้อง
ใช่
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
สังเกตไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ย ปกเทปนะของค่ายเพลงแต่ละค่ายนะคนที่เขียนเนื้อร้องเขียนทำนองเนี่ยจะเป็นคนเดิมๆครับ
คนเดิมๆครับ
คนเดิมๆเลยสังเกตว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่มีใครเข้าไปแทนที่ในตำแหน่งได้ง่าย
ยากมากนะฮะ
ยากมาก
คือคนเขียนเพลงเนี่ยมันต้องมีจินตนาการ
ฮะ
มากๆกว่าคนคืออาจจะพอๆกับคนเขียนเขาเรียกอะไรบทประพันธ์หรือบท
เหมือนนักเขียนอ่ะ
นิยายนักเขียนเนี่ยแบบนั้นน่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นนักสร้างสรรค์แต่ว่าสร้างสรรค์ออกมาเป็นทำนองดนตรี
นะฮะ ครับ คือทำเพลงเนี่ยมันต้องมี basic ของการเพลงด้วยนะของความเข้าใจเพลงเข้าใจโน้ตเพราะว่า
นี่ใช่ ครับ
ความของถ้อยทำนองเนื้อเพลงอ่ะมันต้องลงพอดีต้องเหมาะสม
ใช่
ฟังง่ายและติดหู
ใช่
เนี่ย
แล้วนักเขียนเพลงนักแต่งเพลงสมัยก่อนต้องเป็นนักดนตรีด้วย
<coughs> ครับ เป็นนักดนตรีด้วยจะง่าย
ต้องมีความสามารถในการเล่นดนตรีคุณจะทำ
ใช่
demo คุณจะกลั่นเพลงมาหนึ่งเพลงเนี่ย
ฮะ
ไปทำตัวอย่างให้เขาดูคุณก็ต้องสร้างขึ้นมาเอง
อยู่ดีเขียนเนื้อไปอย่างเดียวเนี่ย <laughs> เขาอาจจะไม่ get
ไม่มีใครรู้เรื่อง
เฮ้ยใครรู้เรื่อง
ใช่ไหมฮะมันต้องมีความสามารถมาก
เออ นี่ครับ
นะฮะแล้วโอกาสก็มีน้อยพอมาเป็นยุคปัจจุบันครับ
ฮะ
อุปสรรคทั้งหมดหรือข้อจำกัดทั้งหมดมันถูกทลายทิ้งหมดเลย
โอ้โหมันสามารถที่จะไปเอาผลงานของเราเนี่ย
ฮะ
ออกไปเผยแพร่ให้คนดูได้อย่างง่ายดาย
ทุกวันนี้เรามีเพลงเยอะแยะเลยบน YouTube
ใช่ครับ ถูกครับ
ที่ถูกแต่งขึ้นมาแล้วก็ดังในชั่วข้ามคืนมีล้านล้านวิวเป็น 200-300 ล้านวิว
ใช่
ภายในเวลาไม่กี่เดือน
แม้กระทั่งเพลงแบบเขาเรียกว่าเพลงแบบ fan fest อะ แฟนแบบคือแฟนคลับของศิลปินอะ
ใช่
ทำเพลงเพื่อให้ศิลปินอะ
ฮะ
แล้วออกไปปล่อย YouTube ดัง
ใช่คือเดี๋ยวนี้คนที่เป็นนักแต่งเพลงหรือศิลปินหน้าใหม่เนี่ยบางคนนะทั้งแต่งเพลงแล้วเล่นเองร้องเองนะบางคนก็เขียนเพลงอย่างเดียว
เออ ครับ อ่า ครับ
ขึ้นมาสามารถแจ้งเกิดได้ในเวลาสั้นเพราะอะไรเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์มันกว้างขวางแล้ว
ช่องทางเพียบ
โอกาสเปิดแล้ว
YouTube ทำได้
นะ คนทำเพลงโยนขึ้น YouTube
ครับ
มันมีสังคมเพลงอีกสังคมหนึ่งที่ในเมืองนอกเขาฮิตกันนะครับ
ครับผม
วงการอินดี้เนี่ยก็ ใครจะแจ้งเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปโผล่อยู่ที่
ฮะ
SoundCloud ก่อน
SoundCloud เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ใช่นะฮะ
ซึ่ง SoundCloud เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เสียงร้องนะ
ครับ
บางคนก็ไปทำเป็นเรื่องแบบ
พอดแคสต์
เล่านิทานทำพอดแคสต์ทำแบบอัปเดตเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงเพลงเนี่ย
ใช่ ครับ
ใน SoundCloud เนี่ยจะมีเพลงที่เราไม่เคยได้ยินอย่างเป็นทางการตามช่องทางการจำหน่าย commercial เนี่ย
ใช่
เยอะมาก
เยอะมากศิลปินดังๆทุกวันนี้นะครับ
เยอะมาก ครับ
แต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งอยากรู้ว่าเพลงนี้จะไปต่อได้ไหมจะทำเป็นอัลบั้มได้ไหมดังได้ไหมเอาเพลงไปหยอดไว้ใน
ฮะ อ่า ครับ
SoundCloud ก่อน
โอ้โหเท่านั้นแหละ
แล้วไม่บอกชื่อว่าใครร้อง
ไม่บอก
นะเผื่อใครจำเสียงได้แกะได้ก็ให้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าภาพหลุดข่าวหลุดกันไป
ก็ feedback กันมา
แต่คือเอาไปทิ้งไว้ปุ๊บถ้ามันเกิด
ครับ เกิด
โอ้มั่นใจเลย
เรียบร้อยเลย
เอามาออกเป็นอัลบั้มได้เลย
ก็มาขายต่อเลยแล้วหลังจากนั้นก็ถอดออกจากข้าวไป <laughs> เราค่อยไปขายแทน
<laughs> ค่อยๆดึงออกมาแล้วค่อยทำขาย
ค่อยๆดึงออกมา ฮะ
ใช่ไหมฮะ
<coughs>
เพลงสมัยนี้สมัยก่อนนะต้องแต่งเป็นเพลงใช่ไหมฮะต้องแต่งทั้งเพลงมีเนื้อร้องทำนองเสร็จสรรพถึงจะขายได้
ครับ ใช่ฮะ ครับ
เชื่อไหมสมัยนี้เขาซื้อขายกันเนี่ยแค่ท่อนเดียวก็ซื้อได้
คืออาจจะเป็นท่อนฮุกที่ฟังแล้วโดนโป๊ะ
นะ
จบเลย
ใช่ไหมฮะ
เท่านั้นพอแล้วว่าเผลอเอาไป ก็จะซื้อไปใส่ในโฆษณา
อ่า
ใส่ใน commercial สื่อต่างๆ
ฮะ
หรือแม้กระทั่งใส่ในภาพยนตร์
ใช่
พวกนี้เวลาดูภาพยนตร์เนี่ยใส่เพลงเข้าไปเนี่ย
ครับ
ก็ใส่ไปเสี้ยวเดียว
โอ้โห
ก็ไม่ได้ใส่ทั้งเพลงหรอกครับเพราะใส่ทั้งเพลงมันจะยาวเกิน
ใช่ ใช่
อย่างนี้เป็นต้น
ฮะบางคนนะไม่ได้แต่งเนื้อแต่งทำนองทำนองก็ขายได้
ครับ ในทำนอง ทำนองก็ขายได้ด้วย
เนี่ยยิ่งช่วงนี้กำลังฮิตนะฮะเพลงแรปเดี๋ยวยิ่งแบบศิลปินไทยเยอะนะเพลงแรปเพลงรามอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าครับ
บางคนนะมาเป็น beat
อ่า
เขาเรียกว่าเป็น groove ครับเป็น groove คือเป็น
อ่า groove
beat คือถ้ามีแต่กลองเอาไว้กลองมันไม่ต้องซื้อขายกันหรอกใครก็ตีจังหวะนั้นได้ถูกไหมฮะแต่ถ้ามันมาพร้อมกลองมาพร้อมเบสแล้วมาพร้
ถูก ถูกฮะถูก อ่า
อมดนตรีชิ้นอื่น
ครบเลย
มาเป็นชุด1ท่อนก็คือเรียกว่า1 groove
หนึ่ง groove
1 groove เนี่ยถ้าโดนขึ้นมานะครับศิลปินซื้อแล้วเอาไปทำต่อได้
ฮะ ครับ
เขาเอาไปทำไปประกอบไปขยายเป็นเพลงยาวๆได้หรือเอาไปทำเป็นท่อนฮิตๆได้
อืม อืม
ซื้อเป็น groove ก็ซื้อได้
ซื้อได้ด้วยนะ
ขายได้
โอ้โหนี่ไง
นะฮะขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณมีความสามารถด้านไหนนะฮะผมไปเจอเด็กเชียงใหม่กลุ่มหนึ่ง
งานเหล่านี้ ครับผม ครับ
ทำเพลงแรปออกมา
โอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้โห ใช้เวลา2เดือนครับ
ครับ
33ล้านวิว
เดี๋ยวนะ2 เดือน3
33ล้านวิว
โอ้โห
เพราะมีท่อนหนึ่งที่มันโดนใจคนมาก
โดนใจ ครับ
นะฮะสุดยอดมากๆพ่อแม่เด็กมาปรึกษาผมจำไม่ได้
ร้องว่าไงครับ ครับ
<laughs> คือฟังไป 2-3 รอบเลยพ่อแม่เด็กมาปรึกษาพี่หลามครับ
ครับผม ฮะ
พอมันถึง33ล้านวิวแล้วเราจะทำยังไงต่อไปดี <laughs> คือเขาก็ไม่คิดมาก่อนนะฮะว่ามันจะเติบโตขนาดนี้นะฮะจนกระทั่งมาปรึกษาผมก็แบบว่า
ครับ
อันนี้นะ เรื่องลิขสิทธิ์ต้องมาก่อนเลย
ฮะ
นะฮะผลงานของตัวเองนะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
คืออย่างน้อยๆเนี่ยงานเราขึ้น YouTube นะครับ
ครับ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะยืนยันว่านี่คือผลงานเราคือยืนยันต่อคนทั้งโลกแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวมีคนมาชุบมือเปิบ
ใช่
<coughs> นะฮะ
ลิขสิทธิ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณโยนขึ้น YouTube นะเพราะคนที่ทำงานพวกนี้นะครับทำงานเสร็จปุ๊บนะคุณโยนขึ้นโซเชียลหรืออะไรก็ได้ที่เป็น
อืม
Public
ครับ
โยนขึ้นไปปุ๊บเนี่ยวินาทีแรกที่มันออกสู่โลกภายนอก
ครับ
มันจะถูกตราไว้ว่าเป็นของคุณทันที
วันนั้นเวลานั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีใครมาก่อนคุณเนี่ย
ถ้ามี
ยังไงก็ของคุณ
<laughs> ใช่ยกเว้นว่ามีคนมาพิสูจน์ได้ว่าเขามีเพลงนี้ก่อนคุณแสดงว่าอันนั้นแหละเจ้าของ
อ่า อาจารย์ละยุ่งเลย
<laughs> แสดงว่าเราไปก๊อปเข้ามา
เออครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าพอพิสูจน์อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะผลงานคุณจะไม่ถูกขโมยเลย
ครับผม
แล้วคุณจะได้ถูกการคุ้มครองโดยอัตโนมัติ
จะมาลบก็ไม่ได้เราไม่ใช่เขาเนี่ยนะฮะนี่เลย
ใช่นะฮะ ก็สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือเรื่องลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ครับ
นะฮะสองเผยแพร่ผลงานไปเสร็จแล้วนะครับคราวนี้คุณมีโอกาสมีทางเลือกมากมายที่จะเผยแพร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาไปทำอย่างอื่นต่อก็ได้อีก
อืม
นะฮะซึ่งอย่างสมมติเพลงอินดี้ทุกวันนี้วงดนตรีอินดี้
ครับ ฮะ ครับผม
ก็มีเวทีเยอะแยะนะที่ให้ขึ้น
มีเยอะฮะ
คอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้โอ้โหมันใหญ่มากใน
โอ้โหเยอะแยะเลยนะ
นั่นแหละของ
มีหลายเวทีด้วย
ฮะก็ให้ขึ้นเหมือนกัน
อ่าให้ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นได้เหมือนกันแต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้
YouTube ครับพี่ลำ ฮะ
ขึ้นง่ายก็ลงง่ายนะครับ
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
นะ
มันอาจจะชั่วประเดี๋ยวประดาวได้นะ
ของแบบนี้มันเขาเรียกว่าอะไร มันทดแทนกัน
อา
โอกาสที่ยากเนี่ยแต่พอคุณไปถึงตรงนั้นได้คุณก็จะติดลมนาน
อา
แต่ถ้ามันโอกาสง่ายคุณขึ้นง่ายคุณก็ลงง่ายถ้าคุณไม่มีความสามารถจริงถ้าคุณไม่เจ๋งจริง
ขึ้นมา ครับ ครับ
คุณก็ยืนหยัดอยู่บนนั้นไม่ได้
นี่ไงทำให้แบบสามารถที่จะยืนระยะได้นะ
นะแล้วทุกวันนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็เปลี่ยนไป
โอ้ ครับผม ใช่ครับ
สมัยก่อนคนจะแต่งเพลงจะเป็นนักแต่งเพลงได้ต้องมี skill ในการเล่นดนตรี
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ
อา
คุณอยากสร้างทำนองขึ้นมาเองคุณไม่ต้องมีความรู้เรื่องดนตรีไม่ต้องรู้โน้ตไม่ต้องรู้คอร์ดไม่ต้องเล่นดนตรีเป็นคุณก็สร้างชิ้นดนตรีได้เพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันให้ทำสำเร็จรูป
อืม โอ้โฮโดยที่เราไม่ต้องมีเครื่องดนตรีจริงก็มี
ไม่ต้องมีเครื่องดนตรีจริงเลยฮะ
นะครับ ครับผมเออ
นะฮะมีมือถือเครื่องเดียว
ครับ
ลงแอปสามารถสร้างชิ้นดนตรีขึ้นมาได้สร้างเป็นงาน
อา
demo ขึ้นมาได้
สร้างเสียงมาได้เลย
นะฮะ
นะครับ
บันทึกเสียงก็ง่าย
บันทึกก็ง่ายด้วยนะครับ
สมัยก่อนจะอัดเสียงเพลงร้องจะทำตัวอย่างทีหนึ่งต้องวิ่งเข้าห้องอัด
โอ้โฮ ต้องแบบเจอแบบ นะเครื่องแผง
ไปเช่าห้องอัด
control
ไมโครโฟนแบบห้อยลงมาห้อยลงมาแล้วก็มีที่ตักยุงบังอยู่
เออ ครับๆใช่ๆกันลมกันลมอากันลม
นะจริงๆเอาไว้กันลม <laughs> ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ง่ายครับซื้อไมโครโฟนหนึ่งตัวเล็กๆมาเสียบใส่โทรศัพท์มือถือคุณก็อัดเพลงได้แล้ว
อา นี่เลยครับ
นะฮะ
ครับผม
แต่งเองทำเพลงบนมือถืออัดเสียงบนมือถือ
ครับ ครับผม
mix บนมือถือจบบนมือถือได้เลย
โอ้โฮ
เดี๋ยวนี้ศิลปินสามารถสร้างงานของตัวเองขึ้นมาได้ด้วยอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียว
สุดยอดมากๆเทคโนโลยีเนี่ยมันมี
โทรศัพท์มือถือแค่ชิ้นเดียว
advance มากมายอยู่ที่ว่าเราอะต้องศึกษาแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
ใช่ ใช่
นะครับ
คนที่เป็นศิลปินเก่าๆหรือว่าเป็นนักแต่งเพลงเก่าๆ
ครับ อา
ทุกวันนี้เขาก็ปรับตัวนะหลายคนก็ปรับตัวอ่ย่างพี่เบิร์ดกับฮาร์ท
ใชๆๆๆ เขาไม่ได้หายไปไหนนะ คือพี่เบิร์ดกับฮาร์ทเนี่ยจะเห็นว่ามีคอนเสิร์ตอยู่เป็นช่วงๆอยู่
ใช่
แต่ในระหว่างนั้นไม่มีคอนเสิร์ตทำอะไรเขาก็ยังมีกับแฟนเพลงนะ
มีแฟนเพจ
แฟนเพจ
ทำไลฟ์นั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้
โอ๊ยทุกวันอาทิตย์นะ
ทุกวันอาทิตย์
พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ทเนี่ยตัวยืนพี่ฮาร์ทตัวยืนมาเหรอ
ผมชอบชื่อรายการเขามาก Sunday Night Live
Sunday Night Live
มันคือคล้ายๆกับรายการ Saturday Night Live ที่เมืองนอก <laughs> แต่ที่เป็น
ใช่ๆๆๆคือพี่ฮาร์ทกับพี่เบิร์ดเขาโตเมืองนอก
Sunday ใช่
เขาก็จะเอารูปแบบนี้มาเสนอนะ
ใช่
แล้วเขาก็แบบโอ้โฮทำให้แฟนๆหายคิดถึงได้
ใช่แล้วก็ทำให้สามารถไม่ต้องมีค่ายเพลง
นะครับ ไม่ต้องมีค่ายเพลงก็ได้
ไม่ต้องมีผลงานเพลงใหม่
ใช่ครับ
สามารถกลับมามีรายได้และเปิดคอนเสิร์ตทำเป็นธุรกิจทำเป็นรายได้ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ศิลปินท่านเหล่านี้เราคิดถึงเสมอเพลงก็ยังเป็นตำนานนะ
ฮะ ใช่ นี่แหละคือทางออกของศิลปินหรือว่าคนที่อยู่ในวงการเพลงจากยุคสมัยก่อนทุกวันนี้คุณไม่ต้องอยู่ค่ายเพลงคุณไม่ต้องแต่งเพลงแล้วเป็น
อืม ครับ ครับผม อา ครับ
มีคนออกอัลบั้มเป็นแผ่นซีดีขายเป็นล้านๆแผ่นไม่จำเป็น
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
คุณอยู่บน YouTube คุณได้100 ล้านวิวคุณก็ได้รายได้ที่ดีได้
ใช่ครับผมอา
นะฮะขอเพียงแค่คุณมีความสามารถแล้วก็พิสูจน์ความสามารถของตัวเองให้ได้แค่นั้นเอง
ครับผม
นะฮะวันนี้หลายคนน่าจะอยากเริ่มทำเกี่ยวกับเพลงบ้าง
นี่
เห็นพี่หลามบอกว่าไม่ต้องมีความรู้เรื่องดนตรีก็สามารถทำได้เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำเครื่องมือให้
ฟังจบรายการทำเพลง อา ครับผม
มีแอปหลายตัวเลยนะครับมีทั้ง Synthesizer โปรแกรมทำเพลงโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยไปดูกันในช่วงแอปและเครื่องมือครับ
โอ้โฮ ครบเลย ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับคนที่อยากจะลองแต่งเพลงดูนะฮะ
ครับผม
ที่หลายคนบอกว่าพี่หลามบอกว่าไม่ต้องมีความรู้เรื่องดนตรีก็ทำได้นะฮะ
อา
อ่ะเอาไปตัวแรกเลยตัวนี้เป็นระดับมืออาชีพเลยนะครับ
ครับ มืออาชีพเลยนะครับโอ้โฮ
Cubase ครับนะฮะแต่ว่าแอปตัวนี้เนี่ยต้องทำงานร่วมกับตัวแอปที่เป็นแอปทำเพลงอยู่บนคอมพิวเตอร์
ครับ อ๋อครับผม
นะครับคือ Cubase เองเนี่ยเขาเป็นโปรแกรมใหญ่มากครับเป็นโปรแกรมที่มีทั้งระบบ
ครับ
mix เสียงมีทั้งระบบบันทึกเสียง
ครับ โอ้โฮมีทุกอย่างเลย
มีระบบปรับแต่งมี plug-in มี synthesizer นะครับเรียกว่าทำเพลงทั้งเพลงนะฮะ
โอ้โฮสุดยอด ครับ
สร้างเสียงขึ้นมาโดยที่ไม่มีเครื่องดนตรีแม้แต่ชิ้นเดียว
ก็ได้นะครับ
สร้างได้สร้างเสียงร้องยังได้เลยครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เขียนเทคลงไปครับแล้วเลือกแล้วจูน plug-in เสียงนะฮะเป็นเสียงคนเลือกเพศ
ร้องให้เลย ครับ
เลือกเพศเลือกลักษณะเสียงเสร็จแล้วเขาพูดออกมาเป็นเสียงนั้นหรือร้องเพลงให้เราได้ด้วย
ครับ ร้องเพลงไทยได้ไหมครับ
ได้ถ้าเราตั้งเป็นคนไทย
โอ้โฮสุดยอด
แต่เสียงก็จะแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อย
อา
นะฮะทีนี้ตัว Cubase IC Pro เนี่ยมันจะเป็นแอปครับเป็นแอปที่เป็นเหมือนรีโมทคอนโทรล
โอ้โฮ ครับผม ครับ อา
ให้เราเนี่ยใช้งานอยู่บนมือถือหรือว่าแท็บเล็ต
ครับ
เพื่อที่จะควบคุมสิ่งที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ได้
อาต้องใช้คู่กัน
นะ
อา
ฮะอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนักทำเพลงเนี่ย
ครับ
บางทีเขาทำเพลงบนห้องอัดเสร็จใช่ไหมฮะ
ครับ
เพลงอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องอัด
ครับ
ตัวเขาเองเข้าไปคุมเสียงร้องอยู่ในห้องบันทึกเสียง
อ๋อ
ถ้าเขาต้องวิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อที่จะมาปรับที่ตัวคอมพิวเตอร์
ครับ
นะฮะแล้วคุยกับนักร้องด้วยมันยุ่งยากอันนี้เขายืนอยู่ในข้างๆนักร้องเลยครับ
มันยุ่งยาก อา
แล้วก็อยากปรับอะไรกับโปรแกรมเหรอครับอยากปิดเสียงนี้ปิด track นี้นะฮะกดผ่านรีโมทผ่านมือถือ
ทำได้เลย อา
แล้วไปควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์บนห้องอัดได้เลย
โอ้โฮสะดวกมากเลย
นี่สุดยอดนะครับ
อา Cubase
นะฮะเนี่ยตัวนี้ชื่อเลย Cubase IC Pro นะครับเป็นรีโมทคอนโทรลสำหรับแอป
ครับผม
Cubase นะฮะบนคอมพิวเตอร์ตัวที่ 2ครับ
ครับ ครับผม
ตัวที่ 2 ตัวนี้ชื่อ <coughs> iMachine 2
iMachine 2
ชื่ออาจจะงงๆแต่ถ้าผมบอกชื่อบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของแอปตัวนี้
อืม ครับ ครับ
นะฮะเขาคือแอปทำเพลงที่ชื่อว่า Native Instrument
อ๋อ
ตัวนี้ดังมาก
เคยเห็นครับอาๆครับ
ฮะคือถ้าโลกนี้มี Logic โลกนี้มี Cubase
ครับ
โลกนี้ก็ต้องมี Native Instrument
นี่
3 ยี่ห้อนี้แหละที่เป็นยี่ห้อโปรแกรมทำเพลงที่ดังที่สุดในโลก
ดีที่สุดด้วยนะตอนนี้นะครับอืม
นะฮะ ทีนี้เขาย่อตัวเล็กๆออกมาครับเขาย่อ part ที่เป็น Synthesizer
เฉพาะ Synthesizer อย่างเดียวอา
มาเป็น iMachine
โอ้โฮน่าสนใจมาก
ให้อยู่บนมือถือ
ครับ
ฮะ
โอ้โฮเยี่ยมเลย
เอาไว้ใช้งานยังไงรู้ไหมครับปีเตอร์กวงสมมุติว่าเราอยากจะตั้งวงขึ้นมาวงหนึ่ง
ทำไงครับ ครับผม
นะมีคนมีมือถือ4คน
มี4คน
คนหนึ่งเป็นกลองคนหนึ่งเป็นกีตาร์คนหนึ่งเป็นเบสคนหนึ่งเป็นคีย์บอร์ด
อา ครับผม
ใช่ไหมฮะ
อา
เปิ ด iMachine ขึ้นมา
ครับ
เลือกเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น
โอ้โห
นะฮะแล้วต่อสายผ่านสายเคเบิล USB เข้าไปในคอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วเล่นเพลงสดๆพร้อมกัน
โอ้โหเยี่ยมเลย
ด้วยมือถือตัวนี้
โดยไม่ต้องมีเครื่องดนตรี
ไม่ต้องมีเครื่องดนตรีจริงๆ
สุดยอด
สุดท้ายทำเพลงออกมาเพลงหนึ่งได้โดยที่ไม่มีเครื่องดนตรีจริงๆเลยแม้แต่อันเดียว
โอ้โหนี่ไงน้องๆที่เป็นวัยรุ่นวัยเรียนนะอยากทำเพลงกับเพื่อนๆนี่ใช้เครื่องมือนี้ได้
ครับ ใช้ตัวนี้เลยสะดวกมากๆนะครับปิดท้ายตัวที่3ครับ
นะ ครับ ครับผม
ตัวนี้ iMini Synthesizer นะฮะ
นี่ก็ synthesizer อีกตัวหนึ่ง
ใช่ตัวนี้เนี่ยบริษัทต้นสังกัดเขาคือ
โอ้โห
Kontakt
Kontakt
Kontakt เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ Synthesizer ที่มีชื่อเสียงมากนะฮะ
ครับผมตัวใหญ่
เวลาเราต้องการเสียงพิเศษครับ
อ่ะ
คำว่า Synthesizer ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงชิ้นดนตรีที่เป็นกลองเบสกีตาร์ คีย์บอร์ด
ฮะ
สมมุติเราอยากได้เสียงแบบ ว้าว
โอ้โหนี่พวกประมาณในเสียงสังเคราะห์
วิ่งมา เสียงสังเคราะห์
อ่า อ่า
ตัวนี้ทำแบบนั้นได้
โอ้โหเยี่ยมเลย
กดคีย์บอร์ดขึ้นมาหนึ่งเสียงครับกดโน้ตขึ้นมาหนึ่งโน้ตแอดใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วไปใส่ plug-in ไปใส่เอฟเฟกต์ไปใส่นู่นใส่นี่ดึงจูนออกมาปั๊บปั๊บออกมาจากเสียงแอดเป็นเสียง
อ่า
ว้าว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 
นี่ไงโอ้โหทำให้เราสามารถ่สร้างสรรค์เพลงนะ
นี สุดยอด
ได้อย่างน่าตื่นตายังเชื่อว่ายิ่งน้องๆทำ EDM
ฮะ
นี่แหละ
โอ้โหใช้ sound ดีมากเลยตัวนี้
คุ้มเลย <laughs> ใช้คุ้ม
เรียกว่ามาตืดๆเลยนะฮะ
<laughs> นะ
สุดยอดเลยนะครับลองเริ่มต้นดูคุณทำ3แอปนี้เป็นนะคุณไปได้แล้วนะวงการเพลงเนี่ย
ครับผม อ่า ทำเพลงแล้วแต่งเพลงใส่เนื้อไปเลย
ไปดูครับ
นะครับ
ใครที่ได้แอปและเครื่องมือเราไปนะครับลองไปทำเพลงแล้วก็ส่งกลับมาที่รายการเรามั่งก็ได้นะครับเผื่อจะได้โชว์ผลงานของคุณด้วยนะครับนะฮะอ่ะช่วงต่อไปเป็นสกู๊ปพิเศษในรายการนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับเนื้อหาในรายการเลยนั่นก็คือช่วงเตือนภัยไซเบอร์
ครับผม <laughs> ยินดีเลยครับ ครับผม ครับ ไซเบอร์
นักแต่งเพลง ศิลปินผู้มีใจรักในเสียงเพลง เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในคีย์และตัวโน้ตผสานคำร้องกับท่วงทำนองที่สอดรับกัน กลั่นออกมาเป็นบทเพลงที่ไพเราะลงตัว หากบทเพลงขาดบุคคลในอาชีพนี้ก็คงจะไม่มีคำร้องและทำนองเพราะๆและเนื้อหาที่กินใจให้เราได้ติดตามกัน ในยุคดิจิทัลนักแต่งเพลงนอกจากต้องปรับการทำงานกับเครื่องมือรูปแบบใหม่ๆแล้ว ยังต้องปรับให้เข้ากับตลาดที่หมุนเร็วตามยุคสมัยอีกด้วย การมาของเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้การทำงานของนักแต่งเพลง ไม่ต้องหมุนเวียนอยู่แต่ในค่ายเพลงเพียงอย่างเดียว เพราะจากปัญหาลิขสิทธิ์เพลง ที่นักแต่งเพลงบางท่านอาจมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากค่ายเพลงทำให้เกิดเหตุการณ์ถกเถียงเรียกร้องกันให้เห็นอยู่บ้าง ปัจจุบันนักแต่งเพลงจึงได้อาศัยพัฒนาการมาของเทคโนโลยี ประพันธ์และปล่อยผลงานเพลงสู่ตลาดโดยไม่ผ่านค่ายเพลงกันมากขึ้น โลกออนไลน์อย่าง Facebook YouTube แหล่งแสดงผลงานชั้นดีของนักแต่งเพลง ตลอดจนศิลปินนักร้องสำหรับท่านใดที่สนใจปล่อยผลงานเพลงสู่สาธารณะ ก็สามารถใช้ช่องทางออนไลน์ของตนนำเสนอผลงานได้ทันทีเพื่ออย่างกระแสนิยมของกลุ่มแฟนคลับได้ การทำการตลาดผ่านค่ายเพลงในรูปแบบเดิมจะมีขึ้นตอนการเซ็นสัญญา และรอแผนการตลาดของค่ายเพื่อเตรียมนำเสนอเพลงโดยจะมีการโปรโมท เปิดตัว ทัวร์คอนเสิร์ต ออกอีเวนต์ สัดส่วนรายได้ก็แล้วแต่จะตกลง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจนระบุในสัญญาอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนักแต่งเพลงที่มองว่าตัวเองถูกเอาเปรียบทางด้านลิขสิทธิ์เพลง ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นการได้สิทธิ์นำเพลงไปใช้เมื่อออกจากค่ายเพลงไปแล้วว่า ไม่สามารถนำเพลงที่ตนแต่งไปใช้งานต่อได้ จนเป็นประเด็นให้ต้องถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ แต่แล้วเทคโนโลยีก็มีทางออกสำหรับเรื่องนี้ นั่นก็คือบริการเพลงลิขสิทธิ์แท้จาก streaming music ซึ่งในต่างประเทศเริ่มมีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์การซื้อขายเพลง เพื่อตัดปัญหาประเด็นถกเถียงนี้ออกไปโดย smart contract บนบล็อกเชนจะทำให้เจ้าของเพลงได้รับค่าตอบแทนภายในเวลาไม่กี่นาที เมื่อเกิดการซื้อ และแน่นอนลิขสิทธิ์เพลงยังคงเป็นของนักแต่งเพลงต่อไป ถึงแม้บ้านเรายังไม่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์เพลงในรูปแบบสตรีมมิ่งมากนัก แต่ก็ยังทำให้รู้ว่าการมาของเทคโนโลยีจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการเพลง และมีการแก้ไขปัญหาลิขสิทธิ์เพลง ระหว่างนักแต่งเพลงกับเจ้าของค่ายเพลงอย่างจริงจังเกิดขึ้นแล้ว ถึงอย่างไรปัจจุบันยังมีช่องทางออนไลน์ เพื่อให้นักแต่งเพลงนำเสนอผลงานเพลงสู่สาธารณะ เพื่อสร้างฐานแฟนคลับ และสร้างโอกาสเกิดรายได้ในรูปแบบต่างๆสำหรับนักแต่งเพลงแม้จะไม่มีบล็อกเชนมาช่วยแก้ไขปัญหา แต่ตลาดออนไลน์ก็ยังสามารถสร้างชื่อเสียง และเรียกกระแสนิยมให้นักร้องนักแต่งเพลงได้อยู่ไม่น้อยจากที่ผ่านๆมา แม้ตลาดออนไลน์นักแต่งเพลงยังไม่สามารถขายงานได้อย่างอิสระ เพราะในกระบวนการต้องพึ่งพาค่ายเพลงอยู่ แต่ก็ยังพอที่จะสร้างชื่อเสียงและความคุ้นเคยให้กลุ่มผู้ฟังได้ หรือหากเป็นนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ก็สามารถสร้างคอนเทนต์เพื่อสร้างรายได้เสริม อย่างการถ่ายทอดเทคนิคการแต่งเพลง จากเริ่มแรกอาจทำเป็นการถ่ายทอดให้ความรู้ เมื่อเริ่มมีคนรู้จักก็ต่อยอดเป็นขายคอร์ส ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถใช้ทักษะนักแต่งเพลงมาหารายได้เสริมได้อีกทาง และสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันสำหรับนักแต่งเพลงที่ต้องการหลุดพ้นออกจากรูปแบบการขายลิขสิทธิ์เพลงแบบเดิมๆ คงต้องรอให้เกิดความพร้อมในระบบสตรีมมิ่งในบ้านเรามากกว่านี้ ซึ่งในระหว่างนี้จึงจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับตลาดออนไลน์ให้ได้ก่อน เพราะหากปรับตัวไม่ได้และหวังรอการขายลิขสิทธิ์ผ่านสตรีมมิ่งอย่างเดียว ระวังว่าจะไม่ทันเวลา เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในบ้านเราจะพร้อมเมื่อไหร่แค่ไหน ดังนั้นนักแต่งเพลงต้องมองไปรอบๆ และรู้จักปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยให้มากที่สุด เพื่อความอยู่รอด
หมดเวลาลงแล้วครับ กับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล
เจ้าสัวหัวดิจิตอล
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ส่งข้อมูลที่คุณอยากจะถามเราหรือว่าอยากจะบอกเรามาได้ที่ รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv นะครับ มีคลิปย้อนหลังให้ดูเพียบเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันที่ facebook.com/โลกดิจิทัล แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ กับอาชีพต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทย เพื่อให้คุณปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการเจ้าสัวหัวดิจิตอลตอนที่ 40 นะครับกับอาชีพนักสร้างแรงบันดาลใจหรือนักจิตวิทยานั่นเองนะครับในกลุ่มอาชีพเหล่านี้นะฮะจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ช่วยผลักดันให้คนเราเนี่ยมีกำลังในการที่จะไปสู้กับความยากลำบากในชีวิตนะครับผมกลุ่มเหล่านี้เราจะสามารถพัฒนาความเป็นดิจิทัลลงไปยังไงได้บ้างน่าสนใจมากเลยครับ
ในสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
เรามีแต่หมอจิตวิทยา
หมอจิตวิทยา
นะฮะ
ฮะ
คนสมัยก่อนไม่ค่อยกล้าไปหาหมอจิตวิทยา
เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันเป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> ไปหาหมอโรคเลยคุณชอบพูดว่าเป็นโรคจิต ไปหาหมอจิตวิทยาคือเป็นโรคจิตแต่ความเป็นจริงเนี่ยคนเราเนี่ย
ใช่ ฮะ ครับ
ครับผม
เขาเป็น video blog
วิดีโอบอก
photo blog
photo blog
แล้วก็ audio blog
โอ้โหสามอย่างนี้เป็นองค์ประกอบของการไปทันสรรสร้างพวกนี้เลยนะ
ใช่ เมื่อก่อนเขาเป็นเว็บแยก3อย่าง ตอนหลังเขามารวมกันครับ
ครับผม
เขามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็น Storyblok
นักสร้างแรงบันดาลใจอาจมองเป็นอาชีพก่อเกิดใหม่ในสังคม แท้จริงมีมานานอยู่คู่แทบทุกสมัย แต่อดีตการแข่งขันการสร้างตัวตนอาจไม่เข้มข้นเหมือนปัจจุบัน